ความพอนี้ครับนี่กระแทกใจอ่ะกูต้องไปหายืมเงินคนนั้นคนนี้บ่เหรอวะเกลี้ยงเลยบ่เหลือ
หลังจากนั้นก็
เอาจริงๆนะเกือบแล้วนะขาข้างนึงเข้าคุกเลยเด้พี่น้องบ่มีไผเอาเจ้าของเขามาในช่วงกูแบบนั้นหรอก
อ่า
แม่นบ่
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเฮียตั้มคือเก่าครับผมมื้อนี้อาจจะเฮ็ดคลิปมีสาระแหน่จักหน่อย
สวัสดีครับ เออเรามีสาระเนี่ยอีหยังกับบักเสี่ยงบักเสี่ยงกูละเมื่อย
เออ
อืม
มื้อนี้มีสาระแหน่จักหน่อยครับหลังจากที่เราเป็นคนที่ไร้สาระมานาน
เออมันก็ควบคู่กันนั่นแหละ
เออ อืมควบคู่กัน
มีบ้างเออมันก็มีบ้างได้สาระบ้างดราม่าบ้าง
มื้อนี้
มีประโยชน์
มื้อนี้มื้อวานมื้อวานมื้อวานเนี่ย
เออ
ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะ
อืมไวมาก
ครบรอบหนึ่งปีฝ้ายแมวเป้า
ก็แต่แต่ไวนะเป็นไปเห็นภาพเก่าๆเลยเนาะโอ้ยเหี้ย
อืม เฮาก็สิมาย้อนอดีตอีกอดีตหนึ่งปีอ่าเหมือนแก่เหมือนเฒ่า
อืม อดีตหนึ่งปี มึงเขาเป็นปีต่อปี
ใช่ที่มาบอกให้ฟังว่าไอ้ฝ่ายคือได้มาอยู่นี่คนถามมาหลายกันแหละเออคือได้มาอยู่นี่คือเร่ร่อนไปเรื่อยไปเปื่อยเดี๋ยวให้ไอ้ฝ่ายเล่าถึงรายละเอียดให้ฟังเลยให้เว้าออกจากปากคนเลย
อืม อืม อืมมันต้องมาบ่มาเขาบ่ได้ถ้าเราอยากถ้าถ้าเขาอยากกลับมาอยู่ในกระแสเราต้องมาเหมือนเหมือนพักพักหนึ่งกูเหี้ยไปแล้วก็คือเอาง่ายๆนะมันมันมันจะมีมันจะมีมันจะมีกรอบอยู่ประมาณเต็มสิบของไอ้น่ะไอ้ขึ้นมาสูงสุดฮอดเจ็ดแล้ว
อ่า อ่า
ไอ้ขยับลงเรื่อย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 จนรู้สึกว่าฐานไอ้ต่ำเลยต่ำก็คือศูนย์เลย
อ่า
เออบ่มีหนึ่งบ่มีสองเลยพี่น้องก็คือเรียบร้อยแล้วหมู่พวกบอแล้วส่ายหัวแล้วก็คือเฮ้ยถ้าอยากขึ้นไปอีกเอ้ยอยากอายเด้โอ้ยแบบดาราตกอับตีมึงแบบไอ้ไอ้เหี้ยศิลปินบ่มีเงินใส่ดีนู่นนี่นั่นมันมันอยากอายคนเฮาเนาะอายุสี่สิบแล้วไอ้เหี้ยกูรู้สึกอายนะ
อ่า อืม อ่า อ่า
ความพอนี้ครับนี่กระแทกใจอ่ะแบบเฮ้ยกูต้องไปหายืมเงินคนนั้นคนนี้บ่เหรอวะอันนั้นมันมีความรู้สึกละอายใจ
เจองั้นเพื่อนนั้นเพื่อนนี่ผมต้องบอกว่าผมหูจักพี่ฝ่าย
อืม อืม
มานานมากแต่บ่ได้บ่ได้มาอยู่น้ำกันแค่เจอกันในงานไปนั่นไปนี่เจอกันพี่ฝ่ายบ่เล่นโซเชียลเด้
แต่เฮาเฮาบ่ค่อย อ่าแต่เฮา ทุกครั้ง อืม
จะไม่ทำเพจจะไม่ทำอะไรคือบ่เล่นโซเชียล
แม่นสิสิอยู่แต่ในจอมื้อใดบ่มีจอก็คือบ่เห็นนั่นแหละ
อ่า แล้วผมก็เลยแนะนำว่าไอ้คือบ่เฮ็ด
เออ
เปิดเพจให้
อืม
เล่าถึงตอนแรกๆเลยเปิดเพจให้สั่งรายได้ได้แล้วเปิดเป็นปีเปิดเป็นปีบอตอนแรกอ่ะเปิดเป็นปีจนสั่งได้ได้แล้ว
แต่แต่ไวของอ้าย เออ
สุดท้าย
อ๋อไอเพจเพจซุปนั่นเออเออตะกี้ตะกี้เพจตะกี้เป็นปีพี่น้องกว่ากว่าจะผ่านน่ะเก้าเดือนพุ่นน่ะ
เอาไปขายอ่าเอาไปขาย และที่นี่ก็อยู่ในวนลูปแบบ
เออ
introvert
เดิมเดิม
แล้วก็เอาไปขายกินให้เบิดทั้งช่องต่อต่อทั้งแอปแดงแอปฟ้าขายเบิด
introvert เออ อืม
อ่า
เกลี้ยงเลยบ่เหลือ
หลังจากนั้นก็ ที่เพิ่นเว้าว่าโทรยืมเงินผู้นั้นผู้นี้
อืมแม่นเพราะว่าเอาบ่เฮ็ดงานเด้บ่มีเงินในในอันนี้เด้เขาสิไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้มันก็อันตรายนู่นนี่นั่นก็เริ่มเริ่มบ่มีแล้วพอบ่มีมันก็เริ่มเริ่มเริ่มแล้วอ่ะจริงๆนะเกือบแล้วนะขาข้างนึงเข้าคุกเลยเด้พี่น้อง
อืม อ่า
ก็คือมีความรู้สึกแต่แต่มันทันก็คืออ่ะเรากลับตัวทันเราอะเราอะเรากลับตัวทันอย่างหน่อยมันยังมีแบบ ผู้หวังดีกับเฮาก็หลายอยู่ แต่เขาสิมาวุ่นวุ่นวุ่นบ่มีไผเอาเจ้าของเขามาในช่วงกูแบบนั้นหรอก
อ่า
แม่นบ่
พี่ฝ้ายก็มาอยู่ตรงนี้นี่คลิปแรกที่เปิดเพจให้ไหมหลังจากเพจนั้นเพิ่งขายไปแล้วมาเป็นฝ้ายแมวเป้าอยู่นี่
อืม มาเริ่มใหม่เออ
อยู่ตรงนี้แล้วป้ายบ้านบูเนี่ยเราถ่ายคลิปผมก็ลงไปแล้วแหละคลิปหนึ่งนี่คือพี่ฝ้ายมาอยู่ตรงนี้นะปีหนึ่งปีกับอีกมือสองมือนี่แหละอ่าครบรอบ
นั่งนั่งมองนี่ นั่ง อืม แม่นช่วงช่วงนี้แหละช่วงช่วงนี้เลย
แล้วมาเปิดเพจใหม่แล้วก็มาทำกระแสบ้านนาหม่องหลังจากเฮ็ดกระแสบ้านนาหม่องแล้วมาดามใส่บิกินี่เต้น
เออ มาดามใส่บิกินี่
ตอนนี้ชุดบอยู่เลยฝ้ายแมวเป้า
ชุบไอเอ่อ บิกินี่เสร็จแล้วจังว่ามาดาม
อ่า
บิกินี่รู้สึกว่าเหลืองบ่อย ไปเหินแบบไปแม่บ่อยเนาะ
อืม เหมือน
ช่วงนั้นระบาดกันเนี่ยซุ่มงานนี่แต่งกันเบิดพี่น้องเพราะมันมาแห้งดี
เออ
ช่วงนั้นมันมาแรงอ่ะมาพอมาอยู่กับบักต่ำ
แล้วเรา
เงินเพจออกเดือนแรกบอกพี่น้องได้เลย ห้าพันกว่าเนาะ
ดีใจเฮ้ยมันได้จริงเนี่ยว่ะ
ห้าพันกว่าเหรียญนะพี่น้องห้าพันห้า
อืมคูณเอา
ห้าพันห้าเสร็จมาเจ็ดพันห้าเจ็ดพันห้าเสร็จมาแปดพันห้าแปดพันห้าเสร็จเมื่อกี้ละเออตอนสูงสุดเลยคือเกือบหมื่นพี่น้องเก้า
อืม คูณเอา
เก้าพัน เก้าพันเจ็ดอ่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้ได้สามโอ้โห
หลาย เมื่อนั้นก็ผมที่ได้ไปรับเอ้ยว้าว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 ดิ
อืม เอ้ยเอ้ย
ผมนั่งตัดคลิปอยู่นี่นี่ห้องนี่
แม่นมาเมื่อนั้น
อ่านั่งตัดคลิปอยู่นี่ละ
เออ
เอ้ไอ้ฝ่ายคือบ่โทรมาหาเนี่ย บ่แม่นเสียชีวิตละบ่หายจากโซเชียลไปเลยเด้ขายเพจขายหยังอยู่บ้าน
ชักดาวแล้วชักดาวแล้วเออ
เออก็เลยโทรไปเล่นน้ำเหล้ากันนะตัดคลิปเบื่อๆเห็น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 คลิปที่ผมก็ถ่ายกับเหล้ามันเด้งขึ้นมาก็เลยเออโทรหาโทรไปพอดีเลยน้อง
อืม เออเออ อืมอืม
มีเงินวะเจ้าบาทนั่งมื้อนั้น
เออ พันสองป่าวะพันสามป่ะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เอาเป็นยังไงนี่เก็บเขานั่งรอ
เออไอ้เหี้ยแก๊บแก๊บมาส่งนักร้องไงไอ้สัตว์เอ้ยกูโคตรอายอ่ะ แต่แต่ดีได้พี่น้อง
ก็เลยว่า อ่า
มื้อนั้นอ่ะคือคือกาแล้วกาสารภาพก็เขาเลยว่าผมมีเงินจ่ายอยู่แล้วมื้อนั้นเดี๋ยวจังเอาผมเซ็นไว้จังหวะบักหนีโทรหาพอดีพอดีพอดี
อืม ก็จังบะก็เลยปุ๊บก็เลยโอนให้เรา
เออ มันก็เลยมัดมือชกเลยว่าพอโอนมันต้องมีเงื่อนไขอีกบักห้านี่ก็ได้ไอ้มามามาลุ้นกันถ้าชกพ่อมก่อยไปฮับตอนนี้เลย
เออให้เวลาคิด
เออ ถ้า
ให้เวลาคิดสามสิบนาที
เออ
บ่พอสิบนาทีเพิ่นโทรมามึงมาหับกูเนี่ย
อืมก็เลยเริ่มไม่เฮ็ดไม่เริ่มถามมาอยู่อ่ะยังหน่อยเขามั่นใจว่าถามมาอยู่กับมันนี่ยังหน่อยอ่ะเขามีนอนมีกินอยู่แล้วชัวร์ๆแล้วคิดไว้ก่อนหน้านั้นนะส่วนตัวตนอ่ะแป๊บเดียวล่ะคิดว่าอยู่กับบางนี่เพราะว่าเขาเขามากูก็มาดูแล้ว
อมโอขับรถไปแต่พุ่น จนมาฮอดนี่ อ่า
อ่ามาดูก็คือถือว่าบ้านบูเขาเขาหูจักฝ่ายแม่ค้ายังดีตะกี้มานอนเล่นดูปลาเออกลับมาไปไปมามาตลอดนั่นแหละไปไปไปมาหาสู่มันก็เลยเข้าใจกันง่ายมันก็เลยมาอ่ะสั่นก็มาก็มาเลยมากับปุ๊บปั๊บมากับมาเลงเฮ็ดกันเลยก็จนหน้าหมองมา
เรามานอนอยู่นี่ตะกี้เป็นสระปลาเออเป็นบ่อเป็นสระเป็นบ่อมานอนอยู่นี่ อืม
เติ้งเติ้งเติ้งว่านี่ก็อ่าก็ขยับขยายก็ได้เติบโตจนมีเพจอีกเพจนึงอีก
โอ้โหหลายเพจแห้งตอนนี้ฝ่ายแมวเป่า
เงาเออ ตอนนี้ก็เลย
สุดยอด
เออเริ่ม
นี่
ลุย
ก็เลยอยากให้อ้าย
เออ
เว้าเว้าให้กำลังใจคนที่หัดเฮ็ดหรือคนที่บ่มีความมั่นใจในตนเอง หรือผู้ใดที่เดินเส้นทางผิดจั่งซี้ให้อ้าย
อืม บ่สายสูย้ำเลยบ่สายแต่ให้รีบ
อืม
มันไม่สายหรอกแต่ยีรีบบ่แม่นเออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาอย่าอย่ารอเขาว่าเดี๋ยวบ่มีทาง
คนเราไม่มีพรุ่งนี้เสมอ
เจ้าเออเอาถ้าวัดกันขึ้นต่อขึ้นก็คือ สิ่งที่น่ากลัวสำหรับมนุษย์ที่สุดคือเวลา
อืม
เวลานี่แหละโต
เราต้องมีกฎเนาะ
อ่าเวลาคือตัวถ่วงถ่วงชีวิตเรา เพราะว่าอย่างเวลามันโลยไปเรื่อย เจ้าบ่มีดอกเห็นนี่ปั๊บปั๊บ
ฟังไว้ป๋องเอ้ยฟังไว้
เวลามันโรยไปเรื่อย เชื่อโลด
อืม
ถ้าให้อ้ายย้อนกลับไปร้อยทั้งร้อยอ้ายบ่เฮ็ดแต่มันย้อนไปมันมันย้อนไปบ่ได้มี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 แค่เพียงว่ายอมรับแล้วก็ปรับตัวแค่นั้นเองเขายอมจงยอมรับแล้วก็ปรับบ่แม่นว่าเขาแถว่า กูบ่ผิดบ่ผิดสิ่งเหล่านี้กูเฮ็ดมาเบิดแล้วบ่บ่
ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง
คนอื่นบ้าง
อย่าอีโก้สูงประมาณนี้แม่นบ่อ่า
เออสิ่งเออ เจ้าต้องยอมรับและปรับตัว ถ้าเจ้าบ่มีคำว่ายอมรับและปรับตัวอย่าหวัง ถ้าภาษาบ้านเฮาเอิ้นเฮาอีโก้ล่ะอย่าอย่าทาไง
อืม
อย่าทาไงทาสูงร้อยสุดท้ายทาไงซื้อกินบ่ได้อีหลี พี่น้องเนาะ
เฮา กะประมาณนี้ล่ะ
เออ อยากอยาก
จำไว้เด้อป๋องเอ้ย
อืม
ครับ สู้ละลุย
ก็ไอ้นี่ก็จะก็ไล่ๆกันมานะ
สู้ครับ จะครบปีแล้ว
เออ คนที่สู้สู้มากคักไอ้อ่ะสู้สิตามร้อยนะกับมีบักนี่ไอ้ไอ้แนนอีกผู้หนึ่งซุ่มนี่ปีหนึ่งเนี่ยพี่น้อง
อืม อันนี้มันปรับปรุงตัวแล้ว
ไอ้แน่นี่เก้าเดือนเนาะกว่ามันจะเปิดเพจได้อะ
แม่น
คิดเอามันสู้สำไหนมันมันอยู่สู้ขนาดไหนมึงมึงมึงได้เพจมึงกี่เหรียญนี้เท่าไหร่เฮ้ยเอ๊ะบักเสียงเปล่าวะ
คนไฟบินครับ
โอ้
เหลือบักหนึ่ง
บักอะไรอีกบักแบบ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 
ตอนนี้มันมันว่าแบบอยู่
เออ
เหลือบักหนึ่งกำลังสิบักกินแดง บักหลอดกินแดง
คือกูมาแรกๆกันละ
อืม
คือกูมากูมาแรกๆก็ลองแรกยังสิละ
ล็อกแรกล็อกแรก อืม
สีเว้าก็บ่กล้าเว้ากูไปมันกูโอ้
เอาถึงถามผมถึงถามว่าไงว่าวังหันมันมีหยังบ่มีหยังบ่บ่มีเงินก็บอกอ้าย
อืม อืม อ่า
ผมต้องบอกว่ามาอยู่ณจุดบ้านบลูนี้ ไม่มีคำว่าลูกพี่ ไม่มีคำว่าลูกน้อง
ครอบครัว
ทุกคนคือญาติพี่น้องกัน
ใช่
เฮาอยู่กันแบบนี้ จะไม่มีเงินเดือน
ไม่มีไม่มีเด็กขยันเท่าไหร่ได้เท่านั้นอยู่นี่
รักอ่า ใช่ ผมบอกเลยว่าอยู่นี่บ่มีเงินเดือน ผมบอกตรงๆผมบอกบ่อายเลยว่าอยู่นี่บ่มีเงินเดือน ใครมีสิบบาท ซื้อห้าบาท ซื้อสองบาท
อืม
ผู้ใดมีเท่าใดให้เท่านั้น เราไม่มีคำว่าจะกูต้องรีดเอามึง
อืม
บ่มีครับ มึงต้องมาเอาน้ำเงินเดือนกู ไม่มีครับคือทุกคนมีรายได้
ไม่มีอยู่นี่ แม่น
สำหรับใครที่ยังไม่มีรายได้เฮาสิซอยเหลือกัน
เราสิ ซัพพอร์ตได้
อ่า
ใครไม่มีรายได้สังเกตโลด
อ่าสมสมมติว่าป๋องมีรายได้อ่าป๋องป๋องยังบ่มีรายได้เข้ามา
เออ
ผมมีรายได้ไอ้ฝ่ายมีรายได้เฮาสิให้
รวมรวมให้
รวมๆให้คนละเล็กละน้อย
อ่ะบักนี้เออให้มันตั้งตัว
ในวันที่มึงมีรายได้แล้วเฮาสิบ่ให้
นะ แม่น
เฮาสิอยู่กันแบบนี้
พี่น้องอยู่กันแบบพี่น้อง
อืม
แต่ถือบ้าง มันนู่นนี่นั่นถือแล้วสู้ถืออ่ะมันมันมีเหตุและผลที่สูต้องโดน ก็คือพวกมึงเล่นเกิน แล้วก็พอถ่ายคลิป
อ่าแต่แต่อยู่ไหนก็ต้องมีกฎ
เนี่ยโดนทันทีอ่า
บางทีก็ถึกด่าได้ปลากระป๋องผมผมยอมรับว่าผมด่าผมบ่น
อืม บน
แต่ผมบ่ได้ด่าในทางที่บ่ดี
อืม
ผมสิได้แนะแนะแนะนำให้มันไปในทางที่ดีๆโอ้มันถืกหลายบอกว่าโม่บอกว่ามันน่ะ
บ่มีบ่เออบ่มีดอก
ถูกทุกคน
ทุกส่วนมากอ่ะบ่มีมันบ่มีหม่องใดดอกแบบด่าให้เพื่อให้มึงได้เงินน่ะจากด่าไปเฮ็ดคลิปเนี่ยนั่งหาพ่อหาแม่หยังไปหาเฮ็ดคลิป
อ่า อืม
คือตรงตรงจังซี่ถ้ามึงไม่ทำคลิป มึงก็ไม่ได้เงิน
อ่า
ถ้ามึงเฮ็ดคลิปมึงก็ได้เงินแหม
นี่แหละครับ บ้านบลูเฮากะอยู่กันแบบนี้แหละครับ
อืม
เป็นทีมงานบ้านบลูที่แบบ แต่ว่าเฮากำลังเอาตรงๆนะผมอยากสร้างงานที่แบบเป็นรูปเป็นร่างที่งานแบบ มีกราฟิกที่ดีมีการตัดต่ออ่า
เออเอาใหม่เอาใหม่
ผู้ใดผู้ใด
อยากเปิดรับนะ
อ่านี่แหละผมกำลังสิบอก
อยากเปิดรับตอนนี้อยากเปิด
ผมยังเปิดรับอยู่
อ่ามามา
ผมพร้อมที่จะลุยแล้ว จะไม่เอาแค่คอนเทนต์แบบ
ถูกเราจะเป็นเออเขาเขาจะเป็น
แบบง่ายๆอ่ะเฮาเฮาสิเฮ็ดให้มันอลังการได้จักหน่อย
ออปชั่นขึ้น
อ่ะ
สูงสูงพีดขึ้นอาจเป็นหนังสั่นขึ้นกระเฮ็ดเรื่อยๆตอนนี้ยังยังรับนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะ
ตามนั้นล่ะพี่น้องอ่ะมื้อนี้พ่อไปทำนี่ละเดี๋ยวเว้ายาวมันสิบ่มีคลิปถ่าย
อ่า เอาเว้าดูเว้าให้ท่านผู้ชมดูฝากดู
อ่ะปิดคลิปสวัสดีครับ
เว้าว่าจังใด
นะครับก็ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับก็นั่นแหละครับผมสู้ครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคือว่าเสี่ยงตายแล้ววะ